สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp ยี่ห้อ PROEUROTECH นะครับ รุ่น I ขีดพันแปด ที ดี นะครับ Power Amp นะครับ ก็เป็น Power Amp รุ่นหนึ่งของ PROEUROTECH นะครับ ซึ่งทำออกมาติดตลาดนะครับ เป็นแอมป์หน้าใหม่นั่นเองนะครับ เป็นแอมป์ Class TD นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ I พันแปด ที่ผมจะรีวิว แล้วก็ I สองพัน ที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ในความแตกต่างนะครับ ระหว่าง I พันแปด กับ I สองพัน ก็คือ I พันแปด จะเป็นระบบ switching นะครับ ที่ผมจะรีวิววันนี้ ส่วน I สองพัน จะเป็นระบบหม้อแปลงนั่นเองนะครับ ข้างในก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ภาคขยายก็จะใกล้เคียงกันนะครับ จะต่างกันที่กำลังวัตต์เล็กน้อยนะครับกำลังวัตต์ก็จะต่างกันในรุ่น I แปดพัน I พันแปด แล้วก็ I สองพัน ที ดี นะครับ มาดูราคากันนะครับ ราคาอยู่ที่พันอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ มือแรกนะครับ ราคาก็อาจจะมีส่วนลดนะครับ แล้วแต่บางร้านนะครับ ผมเทียบราคาหน้าเว็บไซต์ให้ดูนะครับ ก็เป็น Power Amp Class ที ดี นะครับกำลังวัตต์สูงนะครับ ภาคจ่ายไฟ switching นะครับ วงจร Hybrid นะครับ ก็ แก้ power factor ไม่ให้โหลดกระแสนะครับอ่านะครับ ก็เป็นตัวเครื่องขนาด สอง ยู นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ข้างในก็เป็น switching นะครับ ตัวเครื่องก็ สอง ยู ก็ถือว่า เป็นนะครับ ตัวเครื่องที่ไม่สูงมากเกินไปสำหรับใครที่ชอบแอมป์ที่มีความ สูงไม่มาก แอมป์แท่นไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ สอง ยู ผมว่ากำลังสวยนะนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์ก็อยู่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละดอกนะครับ ขับข้างละดอก จะตกที่ข้างละ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ขับข้างละ สอง ดอกจะตกที่ข้างละ สามพันสองร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละ สี่ ดอกจะได้ที่ สี่พัน นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ต่อข้างนั่นเองนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย วัตต์ต่อข้าง ในราคา หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้ากำลังวัตต์อ่ามันตรงตามที่เขาให้มา ตามที่สเปคให้มาก็ถือว่าคุ้มในราคาหมื่นนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็สามารถโหลด สอง โอห์มได้นะครับ สามารถโหลด สอง โอห์มได้นะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ อ่า แอล ซี ดี นะครับ หน้าจอก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับผม อ่า นะครับ volume นะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม ส่วนด้านหลังเครื่องก็จะเป็นนะครับขั้วดำแดงนะครับ มี speakon ให้นะครับ มีพัดลมนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็จะมี สัญญาณ Input ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ทั้ง in เข้า out ออกนะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ในส่วนของ Switch Multi Function Function นี่นะครับ ก็ให้มาเยอะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ในส่วนตัว นะครับ เพราะว่ามันชอบมีปัญหานะครับ ผมก็เคยพูดหลายๆคลิปไปแล้วนะครับ เขาให้มาเยอะเกินลูกเล่นเยอะเกินไป มันก็ ในระยะยาวมันก็ส่งผลเสียนะครับนะครับ ฝุ่นเจอฝุ่นบ้างเจออะไรบ้างมันก็หลวมๆนะ นะครับ ก็ทำให้มีปัญหา ในส่วนของตัวสายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสายไฟแบบ มาตรฐานนะครับ เป็นปลั๊กกราวแบบเหมือนปลั๊กกราวเมืองนอกนะครับ นะครับ มันจะไม่มีสามขาเหมือนเหมือนกับทั่วไปนะครับ มันจะมีกาวที่แบนราบกับตัวปลั๊กนะครับ มันจะเหมือนปลั๊กไฟที่เขาใช้ตามเมืองนอกกันนะครับอ่านะครับ มันจะหายากหน่อยแถวบ้านเราไม่ค่อยใช้นะครับ ปลั๊กปลั๊กที่มีกาวแบบแบนราบกับตัวปลั๊กนะครับ ไม่ค่อยใช้ แต่ก็สามารถเสียบปลั๊กไฟธรรมดาได้นะครับ ก็สามารถเสียบปลั๊กไฟธรรมดาได้ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆปลั๊กไฟที่ไปเสียบเครื่องเสียบเครื่องปั่นไฟนะครับ เสียบเครื่องปั่นไฟเล็กนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สายไฟ เอ ซี ก็ติดกับตัวเครื่องเลยไม่สามารถถอดได้นะครับนะ นะครับ แต่เขาน่าจะทำเป็นรุ่นถอดสายไฟได้เนาะ เพราะว่ามันจะดี แต่เขาก็กลัวปัญหานะครับ น่าจะกลัวปัญหาเรื่อง อ่า ความแน่นหนา เพราะว่าดูจากสายไฟที่เขาให้มามันเส้นใหญ่มากนะครับ เส้นใหญ่มาก ตัวเครื่องก็ถือว่าใหญ่ยาวนะครับ ก็ราคานี้ก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ ถ้ากำลังหา power amp อยู่ ในสเปคที่ผมพูดมาก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อข้าง ถ้าขับข้างละดอก สามพันสองร้อย วัตต์ต่อข้าง ถ้าขับข้างละสองดอก สี่พันหนึ่งร้อย วัตต์ต่อข้าง ถ้าขับข้างละสี่ดอกนะครับ สเปคนี้นะครับจะเชื่อถือได้ไม่ได้ต้องถามคนที่เคยใช้นะครับ เพราะว่าเป็น power amp รุ่นใหม่ที่มาใหม่ นะครับ ในส่วนของตลาดมือสองก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ในส่วนแอดมินนะครับ แอดมินไม่ค่อยชอบนะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดรวนมาปุ๊บ หน้าจอมันเสียมันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าหน้าจอมันเสียเนาะนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ แต่แอดมินไม่ค่อยชอบตัวที่มันเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เท่าไหร่ ถ้าถ้ามีปัญหารวนมาปุ๊บ หน้าจออาจจะใช้ไม่ได้ แต่ ระบบเสียงอาจจะใช้ได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็จะลด คุณลดเขาเรียกว่าลดความสวยงามไป หน้าจอใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าส่วนมากหน้าจอ แอล ซี ดี ถ้ามัน เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็จะอันนี้นะครับ ในส่วนของตัวของแอดมินก็จะออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ค่อยชอบนะครับ แต่โดยตัวรวมนะครับ โดยรวมของตัวเครื่องนี้ก็สวยงามนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านข้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ที ดี นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ไอ สองพัน ที ดี จะต่างกันที่หม้อแปลงแล้วก็ขนาดเครื่องแล้วก็ขนาดกำลังวัตต์นะครับ แต่ในส่วนของแอดมินชอบ ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ที ดี นะ ระบบ Switching รู้สึกว่ามัน ดูแล้วมัน ทันสมัยดีนะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในส่วนของแอดมินนะครับนะ ก็ถือว่ากำลังก็เหลือๆนะครับ ถ้าถ้ากำลัง ตามจริงนะนะครับ เวลาเราจะตัดสินใจซื้อนะเราต้องดูด้วยว่า กำลังวัตต์ที่เขาให้มานะมันจริงหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นกำลังวัตต์เยอะแล้วเราจะซื้อเลย อันนี้แอดมินไม่ได้เจาะจง power amp รุ่นไหนนะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ เวลาเราดูเราดูดีๆนะครับ อ่านะครับ ดูดีๆนะครับ เรื่องกำลังวัตต์นะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านในตัวเครื่องก็จะเป็น อ่า switching นะครับ มี switching นะครับ ดูจากวงจรแล้วน่าจะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับ เพราะว่าในจากข้อมูลที่หามาได้นะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เป็น switching ก็ตัวใหญ่นะครับ วางกลางเครื่องเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอมรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับ หากท่านไหนสนใจก็ลองหาดูนะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ลองสอบถามดูว่าใช้ดีไหม ในส่วนของแอดมินเชื่อว่า class ที ดี นี่ดีแน่นอนทำไมถึงว่าดีแน่นอน First Amp First Amp ถ้าเป็นแอมรุ่นเก่าๆก็จะเป็น class ที ดี นะครับ สังเกตได้หลายคนจะชอบพูดเลยว่า First Amp หรือ เอฟ เอ เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนมากจะเป็น class ที ดี ทั้งนั้นนะครับ class ที ดี นี่คือมันเสียงมันหนักแน่นแล้วก็มันทนทานนะครับนะแต่ว่าเป็นระบบ switching นะครับ ในส่วนของ First Amp หรือ เอฟ เอ นะ ลองลองไปดู ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยจะเป็น class ที ดี ในส่วนรุ่นใหม่นี่แอดมินไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น class ที ดี ไหมหรือว่าเป็น class D อย่างเดียวนะ ในรุ่นใหม่ของตัว เอฟ เอ นะ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นมากนะครับ ถ้าจะไปไล่ตามรุ่นย่อยเยอะมากนะครับทำออกมาเยอะมาก บางรุ่นก็จะเป็น เอฟ เอ หน้าตาแปลกๆมากนะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อยากให้ผมรีวิว Power Amp รุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับ หรือรีวิวดอกลำโพงอะไรก็สามารถทำได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ในส่วนของคลิปต่างๆแอดมินเดี๋ยวพยายามทำให้นะครับ หรือถ้าไหนมีอะไรสอบถามก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือแอดไลน์จะดีที่สุดนะครับ ถ้าแอดมินไม่ตอบก็ทักๆมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแอดมินใช้สองไลน์แล้วบางอย่าง ถ้าลูกค้าทักมาปุ๊บนะครับ ถ้ามีคนทักมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ลูกค้าข้อความของลูกค้าจะขยับลงไปข้างล่างนะครับ เพราะส่วนมากผมก็จะได้ดูเป็นบางช่วงนะครับ ดูไลน์ดูอะไรนะครับเนาะนะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ